สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ สนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่โทรหาหนูได้เลยนะคะ พี่ขาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะอ่าเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่ขาทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ขาทางร้านจัดส่งด่วนทุกรายการนะคะ พี่ขนส่งโดยอ่าไปรษณีย์นะคะ พี่ขาไปรษณีย์ไทยนะคะ พี่จ๋ามาจากพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ องค์แรกจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเห็นไหมตรงปอกค่ะพี่ขาจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะ ตรงปลายเนี่ยพี่จ๋าจะมีตะกรุดสามดอกจ้ะ ตรงปลายด้ามพี่เห็นไหมจะมีตะกรุดจุดสามดอกนะคะ พี่ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์ได้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะหนึ่งดอกสองดอกสามดอกจ้ะตรงปลายจับก็มีเป็นรอยจานนะคะ พี่ขานะคะ สภาพมีดด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นปลายแหลมนะคะ พี่ขานะคะพิเศษคือมีตะกรุดสามดอกจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ พี่เห็นไหมมีตะกรุดสามดอกจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าอันนี้จ้ะอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะจ๊ะนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรด้วยจ้ะพี่นะคะ เนื้อดินหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ พี่ขาหรือว่าเขาเรียกว่าพระอะไรอันนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเลื่อมก็อ่าเลื่อมกรอบพลาสติกค่ะพี่ขาเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อจะเดินจ้ะพี่จ๋ามาคู่กันนะคะ พี่นะคะ อยู่ในกรอบจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พลาสติกมองยากหน่อยนะคะ พี่เพราะว่าแสงสะท้อนนะคะ พี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะเจริญพออ่าเป็น หลวงปู่ทิมจ้ะพี่ขอโทษจ้ะพี่พูดผิดค่ะ <laughs> นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมนั่งพานจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่รายการนี้นะคะ พี่พร้อมถุงเก่าๆนะคะ พี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ พร้อมถุงซิปเก่าๆนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ รายการนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญอ่าหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะ พี่นะคะ พร้อมถุงซิปนะคะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นหมากทุยปูเอี่ยมหรือเปล่านี่แม่ค้าก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหมากทุยปูเอี่ยมนะจ๊ะนะคะ ตามสภาพเลยค่ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จ้ะไม่ทราบที่จ้ะ เป็นสีผึ้งแล้วก็จะมีพระปิดตา มีก้อนทองหนึ่งอันจ้ะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะนะคะ ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า ลูกสะกดลูกกลมๆลูกอมไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทไม่ทราบอาจารย์ไหนนะคะ อันนี้ค่ะพี่ลิงจับหลักจ้ะนะคะ ลิงจับหลักจ้ะพี่นะคะใต้ฐานจ้ะ มีรอยจานไหมแป๊บนึง มองไม่ค่อยเห็นจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ไม่ทราบที่ไหนนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้า เบี้ยแก้จ้ะ เบี้ยแก้นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หน่วงหน่วงเหมือนมีน้ำวิ่งนะจ๊ะพี่หน่วงหน่วงเหมือนมีน้ำวิ่งนะคะพี่หน่วงมากจ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะเป็นเชือกถักอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หน่วงหน่วงนะคะเหมือนมีน้ำวิ่งนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะพร้อมกล่องจ้ะเป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่เปิดมาด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะ เขียนว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะพี่ขารายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนี่คุ้มนะคะพี่นั้นได้ทั้งสามองค์ค่ะพี่พร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงจะเห็นไหม เขียนว่าพระเจ้าตากสินนะคะพี่ขาจันทบุรีค่ะพศสองห้าหนึ่งแปดจ้ะ เดี๋ยวให้ดูสักหนึ่งองค์นะจ๊ะขึ้นยากไหม โหแน่นมากเลยจ้ะพี่ แกะยากจ้ะพี่ขอไม่แกะนะคะเนี่ยค่ะ พี่สนใจยังไงพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่เดี๋ยวหนูลองดันดูดิ แป๊บนึงจ้ะพี่โอเคโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เนี่ยจ้ะ เห็นไหมพอดึงออกมาเห็นไหมพี่เห็นไหมตามสภาพนะคะพี่นะคะ อันนี้น่าจะติดจากนั้นแหละค่ะพี่นะคะ เนี่ยจ้ะ ต่อโค้ดจ้ะ ใต้ฐานจะต่อโค้ดค่ะพี่ใต้ฐานจะต่อโค้ดเป็นทอผู้เท่านะคะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทที่ติดมาคือติดอันนี้นะคะพี่ติดไอ ที่เขาใส่มาอย่างนี้ค่ะพี่มันมันแน่นเกินนะเราดึงเมื่อกี้อ่ะเนี่ยจ้ะ ตามสภาพจ้ะนะคะ สวยงามมากค่ะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทนะจ๊ะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เป็นพระบูชาขนาดตั้งโต๊ะหรือว่าตั้งหน้ารถขนาดเล็กนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่แปดร้อยบาทจ้ะ ใต้ฐานจะมีเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่พี่เห็นไหมนะคะ ใต้ฐานจะมีเหรียญหลวงพ่อกลวยแบบนี้เลยค่ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ คนของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดโคสิตารามนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นพระบูชาตั้งหน้ารถหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า อันนี้จ้ะพี่พ่อทวดค่ะพร้อมกล่องจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดพร้อมกล่องนะคะพี่นะคะ ดึงยากดึงเย็นยังเลยเนี่ย <coughs> พี่แป๊บนึงนะขอหาที่ดึงก่อน นี่จ้ะพี่ เป็นพ่อทวดค่ะพี่เป็นเหรียญพ่อทวดเนื้อกะไหล่ทองนะคะ เนื้อกะไหล่ทองจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นปู่ทิมค่ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะนะคะ รายการนี้พร้อมกล่องเลยนะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อทวดพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อทวดพร้อมกล่องอย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเช่นกันค่ะหลวงพ่อท่านจุ๋ยจ้ะหกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ พร้อมกล่องเช่นกันค่ะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะเป็นกระไหล่ทองห่วงเชื่อมจ้ะ เป็นกระไหล่ทองห่วงเชื่อมจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่นะกระไหล่ทองค่ะพี่นะคะ พร้อมกล่องอย่างนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะสมเด็จจิตรลดาค่ะ ด้านหน้าจะเป็นพญาครุฑจ้ะพี่สวยงามมากด้านในเปิดมาจะเป็นจิตรลดาจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่แน่นมากดึงออกยากมากจ้ะพี่จ๋านะคะขอไม่ดึงได้ไหม อุ้ย ไม่ดึง <laughs> แน่นมากจ้ะพี่แน่นจริงๆจ้ะพี่จ๋าวันนี้เป็นอะไรกับพระกล่องเนี่ยนะ แน่นมากจ้ะพี่ไม่สามารถดึงออกได้ค่ะเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะพี่นะคะพร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะพี่รายการนี้นะคะพี่ด้านหน้าจะมีพญาครุฑนะคะด้านหน้าจะมีพญาครุฑตามภาพจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าแน่นมากจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นงากระเด็นค่ะพี่ขามีพุทธคุณในตัวนะคะพี่ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นงากระเด็นนะคะพี่ขาขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะภาพไม่ชัดยังไงพี่แอดไลน์จ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ เป็นงากระเด็นนะคะพี่มีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะพี่ขารายการนี้เก้าร้อยบาทจ้า เดือยงูเหลือมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่ตามภาพนะคะ นะคะ รายการนี้ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จ้ะ เป็นปากกาค่ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะเหมือนเขาไว้จานอะไรสักอย่างจ้ะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เหมือนเขาไว้จานนะคะพี่ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ตะกรุดค่ะพร้อมเหรียญจ้ะ ปู่สุขค่ะวัดปากคลองค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญปู่สุขค่ะพร้อมตะกรุดเก่าๆจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า โอเคนะคะ อันนี้จ้ะ ขุนแผนปู่ทิมจ้ะด้านหลังจะเป็นอ่าพระกิ่งปู่ทิมจ้ะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ฝั่งตะกรุดจ้ะขุนแผนปู่ทิมจ้ะด้านหลังก็มีตะกรุดเช่นกันค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะขุนแผนปู่ทิมจ้ะ อันนี้ไม่ทราบค่ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จอันนี้คือนกหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบจ้ะได้มาแบบนี้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า ส่วนรายการนี้อุ้ยแป๊บนึงนะจ้ะพี่โทษโทษโทษ อันนี้จะเป็นปู่หมุนนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าพระอะไรนะคะพี่แต่ว่ารู้ว่าเป็นปู่หมุนห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้ก็ไม่รู้ที่จ้ะเนี่ยค่ะ ทรงเหมือนระฆังไหมไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะ รายการนี้จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่ตามภาพเลยค่ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปค่ะพี่ตามสภาพนะคะสึกมากค่ะพี่ค่ะได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาไม่รู้ที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะไม่ทราบเนื้อจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้เป็นพระกุนะคะพี่มันเป็นอ่าเป็นเหมือนพระน้ำปกค่ะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะเป็นพระกุนะคะพี่หกร้อยบาทจ้า สมเด็จจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นยาวๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรเช่นกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าพระทักกระดานหน้าฤาษีจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อออกสนิมแดงนะคะพี่นะคะเป็นเนื้อออกสนิมแดงจ้ะเป็นพระท่ากระดานหน้าฤาษีนะคะพี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ก็เป็นพระท่ากระดานเหมือนกันค่ะพี่ค่ะแต่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่มีอยู่สามเสียนนะคะพี่นะคะหนึ่งสองสามจ้ะพี่นะคะ เนื้อจะออกสนิมแดงเช่นกันนะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า พระกิ่งถือบัวไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เรียกพระปืมหรือพระรอดไม่รู้ค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ หลวงพ่อพรหมจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อพรหมจ้ะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลวงพ่อแก้วจ้ะ เหรียญองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงอาจจะเป็นเหรียญพ่อทบจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพ่อทบจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่ข้างๆมีรอยจานนะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์หาหนูเลยจ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะห้าร้อยบาทจ้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเหรียญพ่อกันจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นพระกุ อะไรนะพิมพ์อะไรนะ คล้ายๆปกโพเชียงแสงประมาณนี้จ้ะพี่นะคะแต่เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ขารายการนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่จ๋าเริ่มกรอบพลาสติกเก่าจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ ตามสภาพนะคะพี่ส่วนตัวแม่ค้าหมองมาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่ทิมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญปู่ทิมนะคะพี่นะคะตามสภาพจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าเป็นทรงเหมือนพระพุทธนะคะด้านหลังมียันจันเนี่ยค่ะ ตามสภาพเลยค่ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่นะคะเนื้อออกแดงๆนะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาค่ะพี่เชือกพันเชือกถักนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาเช่นกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะหลังยันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่ออีฉลุจ้ะพี่นะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญฉลุพ่ออีนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปู่สุดวัดกาหลงจ้ะ เป็นพระพุทธค่ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะไม่ทราบที่นะคะนะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ คุณแผนจ้ะพี่คุณแผนจ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่แอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่กดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ